เก่งกาจคุยโชว์และโฮโลเฮลตี้ผู้คนสมัยนี้มันสังคมก้มหน้า เล่นเฟซทั้งวันมันเสียสายตา พิการขึ้นมาทรมานชีวิต
สวัสดีครับพบกับรายการเก่งกาจโฮโรเฮลตี้นะครับ เราจะแนะนำการกินอาหารการทำอาหารนะครับนะฮะ เพื่อให้ถูกกับธาตุแล้วก็ถูกกับฤดูกาล กินเพื่อบำรุงและก็รักษาให้สุขภาพแข็งแรงครับเพราะธรรมชาติเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาล เดี๋ยวมันร้อน เดี๋ยวก็ฝนตกเดี๋ยวก็ชื้นเดี๋ยวก็หนาวมันจะมีอากาศผสมกันอยู่เรื่อย ทำให้ธาตุทั้งสี่ในร่างกายมันแปรปรวนครับมันเกิดกำเริบหย่อนพิการเป็นไปตามฤดูกาล ฉะนั้นธรรมชาติมันจะช่วยบำบัด โดยใช้พลังจากอาหารที่สร้างขึ้นโดยธรรมชาตินำมาแก้ไขความผิดปกติต่างๆโดยไม่ต้องไปใช้ยา ไอ้ยาเป็นพิษมันเยอะฉะนั้นพลังอันยิ่งใหญ่ของมนุษย์ ที่มีอยู่ในร่างกายนี่แหละครับทุกๆปรมาณูโมเลกุลอะตอมและก็เซลล์ต่างๆนะครับมันจะผลิตออกมาเองตามธรรมชาติเช่นโกรทฮอร์โมนจะช่วยฟื้นฟูร่างกายที่เจ็บป่วยให้หายดีเร็วแต่สิ่งที่จะช่วยบำบัดฟื้นฟูร่างกายนะก็คืออาหารครับมันจะเสริมธาตุที่หย่อน พิการนะครับแล้วก็กำเริบนะครับตรงนี้แหละ เมื่อเรารู้เราก็นำไปปฏิบัตินะครับที่จะช่วยทำให้ร่างกายเราเนี่ย แข็งแรงนะครับ ให้มันคืนสู่สภาพเดิมปกติ แต่ในร่างกายเราถ้าเกิดลม กับน้ำเนี่ยนะฮะมันผิดปกติ เช่นเกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลาย ล้วนเกิดจากน้ำและลมเป็นเหตุครับ ช่วงนี้ครับเป็นช่วงอากาศเย็นครับต้องรับประทานเนื้อสัตว์เพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายครับนะฮะวันนี้ขอเสนอเมนูไก่ผัดมะม่วงหิมพานต์ตามผมไปเลยครับจำเป็นหลักไว้เลยนะครับก่อนจะปรุงอาหารนะครับตรงนี้แหละครับน้ำส้มสายชูกลั่น 5% ตราฉลากทองเอามาทำไมเหรอครับเอา ล้างไก่ล้างผักต่างๆนะครับ ผสมน้ำนะครับล้างซะไอ้เมือกมันหรือว่าสารเคมีที่มันติดเจือปนมามันจะได้จางหายไปนะครับเสร็จแล้วเราก็เอาไก่ครับหลังจากที่เราล้างแล้วนะไก่ก็จะเอามา ผสมแป้งอะไรล่ะครับโอ้โหนี่แป้งทอดกรอบตราฉลากทองครับนี่เอามาผสมไก่นะครับนะฮะเพื่อมันมีรสชาตินะครับนะฮะเอาเกลือก่อนมันจะได้เข้าเนื้อ เอาเกลือพริกไทยนะครับนะฮะเอาเกลือพริกไทย นี่แหละครับโรยลงไป เราก็เอาแป้งนี่ครับ แป้งทอดกรอบนี่แหละครับตราฉลากทองนี่แหละครับ ใส่ลงไปพอประมาณนะฮะอย่าเยอะไป นวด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 นะฮะเรานวดให้มันเข้ากัน เอาละพอได้ที่แล้วนะครับนะฮะ เราก็จะเอาไปทอดแล้วครับตอนนี้ก็เอาไก่ลงไปทอดในกระทะนะครับนะฮะ ให้มันกรอบเหลืองครับนี่มันจะกรอบได้ตรงนี้ครับแป้งทอดกรอบตราฉลากทองนี่แหละครับ เราก็จะใส่พริกลงไปด้วยนะฮะให้มันเข้าเนื้อ ตอนนี้เราก็เอาขึ้นมาพักไว้นะครับนะฮะเดี๋ยวจะไปผัดกับมะม่วงหิมพานต์นะครับโอเคครับตอนนี้กระทะเราเปิดแล้วเราก็จะเอาน้ำมันงาลงก่อน ครับเนี่ยกระเทียมนะครับเราก็จะใส่ละ ครับตามด้วยหอมเลยนะครับ พริกหวานสามสี พอได้ที่แล้วนะครับ เราก็เอาไก่ที่เราทอดไว้แล้วนะครับมาใส่ เราก็เติมน้ำสต๊อกไปนิดหนึ่งนะฮะ เอาแล้วน้ำตาลกรวดแล้วครับนะฮะ ก็ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับเนี่ยนะฮะใส่ลงไป แปะก๊วย ใส่ลงไป ปรุงด้วยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งครับตราแม่ครัวฉลากทองครับ ขาดไม่ได้แล้วครับเนี่ยพระเอกเลยครับเนี่ยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวครับทุกครัวเรือนรู้จักกันดีมีไอ้นี่ช่วยแล้วครับมันหอมอร่อยทุกอย่างทุกเมนูแล้วครับ ตามด้วยพริกครับ พริกชี้ฟ้านะครับ เราปิดท้ายด้วยต้นหอมครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเราพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ตอนนี้ถ้าไม่ชิมไม่ได้ครับเราชิมต้องชิมแบบละเมียดละไมครับหมายความว่าเราจะชิมไม่ดีก่อนเลยครับแพะกล้วยก่อนนะครับ นี่ครับ เนื้อไก่ เยี่ยม หิมพานต์หิมพานต์ มันอร่อยนะเนี่ยร้ำอร่อยสัส รายการดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นไม่ได้ครับ ถ้าไม่มีผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวสนับสนุนครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดแชร์นะครับสวัสดีครับ
คนจนคนมีกินอาหารดีๆถ้ากินไม่ดีก็มีพยาธิโรคาป่วยไม่สบายไม่ไปรักษาเตรียมจองศาลาสิ้นชีวาตายฟรี